เอา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไหมมากรีดยางนะคะ กรีดยางเสร็จแล้วไหมก็จะพาเพื่อนๆมาหากับข้าวนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาหาหน่อไร่นะคะ ก็คือนี่จะเป็นหน่อไร่ที่อยู่ข้างสวนยาง ที่ไหมเอาเก็บไว้นะคะ ก็คือไม่ตัดทิ้ง เพราะว่าเราจะเอาไว้กินหน่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้หน่อไร่สักเท่าไหร่นะ
ไหน มีไหม
นี่ไง นี่หน่อไร่นะคะ
อันนี้ใช่ไหม ดูก่อนดูก่อนแป๊บ
นี่อันนี้ก็คือเป็นหน่อไร่ลักษณะหน่อไร่จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ
ลักษณะหน่อที่ตัดได้ เออ
นี่
อ่ะ
หน่อไร่นี่เป็นหน่อที่อร่อยที่สุดในบรรดาหน่อนะคะเพื่อนๆเป็นราชาแห่งหน่อเลย
เป็นราชาแห่งหน่อเลยใช่ไหม อ่ะ มาทำไง
ก็คือวิธีเอาก็คือ เราจะใช้วิธีการใช้มีดนะคะ ตัดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่
อืม
เห็นไหมคะ นี่หน่อไร่ของเราสวยไหม นี่
อืม
มีมดนิดนึง เข้ามดออกก่อน แล้วก็
อ่ะ
บางต้นก็จะขึ้นแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ
อืมก็หักหักได้เลย
แบบนี้เราก็เอานะ แต่เราหักได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้มีด นี่
อืม
อันนี้เราจะเอาไปไว้ต้มไว้แกงนะคะเพื่อนๆ
โอเค เอากองไว้ก่อน
เดี๋ยวเราไปดูตรงโน้นอีกทีนึง อันนี้เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเอากลับมาเอา แล้วก็ ตรงนี้อีกนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะเอาเหมือนกัน แต่อันเนี้ยก็คือมันอยู่ลึก เราจะใช้วิธีการงัดนะคะ อ่า ใช้วิธีการงัดนะคะ อาจจะงัดยากนิดนึง อ่า งัดยากเราก็ฟันเลยค่ะ อ่า
ระวังมือด้วย
อ่า นี่ อันนี้คือหน่อไร่ หน่อเล็กๆเราก็เอานะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน หน่อนี้
นี่ นี่ อันเนี้ย ลำใหญ่เลยลำใหญ่เลย
ไหนไหนไหนขอดูสิ
นี่นี่นี่
โห อันนี้อวบเลย
นี่
นี่นะคะ อันนี้คือหน่อไร่ของเรา ก็คือเราจะใช้มีดนะคะ เจาะแบบนี้ แล้วก็
ระวังมือด้วยนะ
หักแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะโห
โอเค
หน่ออวบๆทั้งนั้นเลย นี่
ยังมีร่องรอยของคนอื่นมาเอาเยอะเลยอ่ะ
อันนี้เรา ใช่
อืม
อันนี้เรามาเอา แต่ก็ไม่ช้า เพราะมันจะออกใหม่เรื่อยๆสวยไหมคะ
อือฮึ โอเค
อวบมากเลย แล้วก็มีหางนี้อันนึง
อ่ะไปกออื่น ไปกออื่น
อ่า อันนี้อันนึง
อ่าไปกองไว้
นี่อันนี้เป็นหางเล็ก เดี๋ยวเรากองไว้ข้างนอกก่อนนะคะ เพื่อนๆ จะได้ไม่ต้องถือหนักนะคะ
นั่นแหละมานี่
ไป เสร็จแล้วใหม่จะพาเพื่อนเข้าไปดู
นู่น
ด้านในนะคะ
อีกเพียบเลย หลายกอเลย
อีกเพียบเลย นี นี่ก็จะเป็นหน่อใหญ่เหมือนกัน
โอ้ ยาวเลยอันนี้
นี่ อันนี้ก็คือตัวนี้เราสามารถต้มได้นะคะ ตรงที่อ่อนๆนะคะ
อืมอืม
อ่ะ เดี๋ยวเราไป
โอเคไป
ดูข้างนอกเรื่อยๆ
เห็นไหม
ตรงนี้มีหรือเปล่านะ
นั่นไงนั่นไง นั่นน่ะนั่น
ไหนไหนไหน
นี่ไงเนี่ยนะ
เนี่ยเหรออ๋อ
เออ
นี่นี่นี่โอ้แอบอยู่ตรงนี้นั่นเองไม่เห็นนะคะ นี่ อันนี้ก็ได้ละ อีกหน่อนึง
โอเค อ่าได้เยอะแล้ว
ได้พอสมควรแล้วนะเพื่อนๆ
นี่
แล้วก็มีตรงนี้อีกอันนึง นี่
ไหนอีก
หน่อไร่
กอโน้นมีไหมไม่มี
อืม
กอนั้น
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ
อ่ะสำรวจต่อ
เราไปเรื่อยๆ
นี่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 ตอนนี้เยอะเลย
โอ้นี่อ่ะ โอเค
อืม
อันนี้ อืม
เห็นอันนี้อันนี้สวยอันนี้สวย นี่นี่นี่ อันนี้มันมันเป็นหน่อที่โผล่จากดินค่อนข้างลึก เราจะต้องใช้มีดดามลักษณะแบบนี้
โอ้ หน่อใหญ่ด้วย
แบบนี้แล้วก็ แล้วก็ดึงออกมา อ่า ดึงออกมา มันก็จะหัก มันก็จะหักตรงพื้นอ่ะลึกๆอ่ะมันก็จะได้หน่อ
เนื้อที่อ่อนๆ
อ่อนขาว
อร่อยอร่อย
เออ
เดี๋ยวเราไปดู
ไป
อุ้ยตรงนี้ก็มี
มีไหม
นี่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  นี่
อืม
งัดเลยงัดเลย งัดเลย
ลองอีกทีนะ อย่างนี้นะ
อ่ะ
ดามแบบนี้ แล้วก็
อ่ามาดูผู้ชำนาญการนะคะ
น้ำอย่างนี้เออเห็นปะ
อ่าแล้วก็แล้วก็จะได้หน่อแบบนี้
อืม มีไหมข้างหลังนู่นอ่ะมีไหม
ตรงนู้นก็มี ตรงนี้ตรงนี้
คือเวลาเราเก็บหน่อนะเราก็ เก็บบ้างแล้วก็ไว้บ้างนะฮะไม่ใช่ว่า เออเก็บเอาซะทุกอันเลย
เอาไว้เขาขึ้นลำ
เพื่อให้มันขึ้นลำบ้างนะ เพราะว่าธรรมชาติของหน่อเวลามันจะออกลำได้เนี่ยมันจะ มันจะออกเฉพาะลำที่ เป็นลำอ่อนๆอะ
อันนี้เอาไหมเนี่ย เล็กไปเนาะ
เล็กไป
เอาเอาเอานี่ดีกว่า
ไอ้ลำที่แก่ๆเนี่ยมันจะไม่ออกหน่อแล้วนะครับ
นี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง เราก็ต้องให้
เว้นไว้ให้เขาบ้าง
หน่อเนี่ย อ่า มี กอหนึ่งอย่างน้อยก็ให้มันมีขึ้นลำบ้างนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้น่าสนใจได้อยู่
อันนี้ได้
อวบอวบ
อันนี้อันนี้อันนั้นสั้นก็เอาเก็บไว้ไม่ต้องเอา
เก็บไว้ เอาไว้ให้เขาโต
อืม อืม โอเค
อุ้ยอันนั้นเห็ดอะไรอ่ะกินได้ป่ะน่ะ
ไหน นั่นน่ะเหรอ
เห็ดเบื่อเห็ดเบื่อกินไม่ได้
เดี๋ยวดูดิ ไปดูให้ใกล้ๆหน่อย เห็ดเนี่ยเหรอ
อืม เห็ดเบื่อ
เห็ดนี้เป็นเห็ดเห็ดพิษนะครับ
มันมีขนๆด้วย
เห็ดพิษเห็ดพิษ ดูสังเกตดูไอ้ ใต้ของใบเขาเนี่ยมันจะเป็นสีแบบ น้ำตาลหม่นๆอ่ะอย่างเงี้ยเห็ดพิษแน่นอน นะครับ นี่ มันลักษณะคล้ายกับเห็ด เห็ดปลวกอะ แต่ไม่ใช่นะครับ
เสียงฝนจะใกล้เข้ามาทุกทีละ
โอเค ไป ได้พอหรือยัง
ได้เวลากลับบ้านละ น่าจะพอแล้วแหละ
วันนี้เราจะเอาไปทำอะไรกินเนี่ย
วันนี้จะเอาไปแกงบางส่วนบางส่วนก็จะต้มใส่ตู้เย็นไว้
เดี๋ยวช่วยช่วยไป
อ่ะ นี่ อ่ะได้ได้
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อืชนี
โอ้โหอั่นนี้แค่สองสามกอเองนะ
อ่าอันนี้แค่สองสามกอนะคะ
โอเคไป
ไป
ไปแกงใช่ไหมวันนี้ที่เหลือก็ต้มด้วย
ที่เหลือก็จะแบ่งไว้ต้มด้วย
อันนี้แค่แบบอยู่ริมริมสวนยางนะเนี่ย
อืม
ไม่ได้ไปหาที่ไหนไกลเลย
กับข้าวอยู่ใกล้นะคะนี่
เป็นป่าที่เราเว้นไว้นะครับเราไม่ได้ ก็เป็นที่ของผมเองอะแหละ แล้วก็ เว้น คือคือกันไว้อะให้มันเป็นป่าสภาพป่าแล้วก็ให้ ไอ้หน่อ ต้นหน่อแล้วก็ ต้นไม้เนี่ยมันขึ้นนะฮะ เราก็จะได้เก็บกินของป่านะฮะ เก็บกินของป่า ว่าจะเป็นหน่อเป็น ผลไม้เป็น อะไรหลายอย่างเลยฮะได้ใช้ไม้ด้วย อุ้ยหมด
ใช่ไม้ด้วยใช่เห็ดด้วย
อ่ะไปกลับบ้าน อ่ะลำเลียงขึ้นรถ
หลังจากที่เราได้หน่อแล้วนะคะพอกินแล้วเนาะเราก็จะเก็บใส่รถนะคะเพื่อนๆ จะเอากลับไปต้มแล้วก็ไปแกงนะคะ ต้มบางส่วนแกงบางส่วน เราจะเอาไปแค่พอกินนะคะเราจะเอาไม่เยอะ เราจะเอาไว้กินวันหลังด้วยนะคะเพื่อนๆ โอ้ ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแป๊บเดียว
อืม
นะ อ่า เอายาวๆใส่ข้างใน เราจะลำเลียงหน่อเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านนะคะ นี่ ใส่ตะกร้ารถนะคะ
นี่ จริงก็ต้องพยายามรัดนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตก
ใช่เดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวมันหล่น
โอเคพอยังล่ะหรือว่าจะเอาอีก
น่าจะพอละ
พอแล้วนะ
อ่าพอกินละ
โอเค
พอกินแล้วกลับบ้านนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปต้มหน่อไปแกงหน่อกัน
โอเค ไป
ไป หน่อไปปอกหน่อไปปอก อืม
อ่าเจ้าแมวน้อยก็จะกินหน่อด้วยเหรอ
แมวน้อยก็จะกินเหรอ จะกินหรือจะช่วยปอกหน่อ
อันนี้คืออันที่พร้อมต้มแล้วใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือเราทำเอาไว้เพื่อต้ม
อืม
แล้วก็นั่งปอก ปอกเอาเปลือกข้างนอกออก
อืม
นี่ประมาณนี้ เราจะไม่ปอกจน จะไม่ปอกจนมันเปลือกออกหมดนะ เพราะว่าถ้าปอกเอาเปลือกหมดเลยอ่ะ มันจะ มันจะไม่อร่อย
จะจาง
มันจะจาง เพราะฉะนั้นเราต้องเหลือเปลือกไว้ให้มันบ้าง
อืม
อืม อันนี้ก็เหมือนกัน
ทำไมต้องตัดหางด้วย ตัดยอดมัน
ก็มันเวลาเราใส่หม้ออ่ะ มัน มันจะเต็มไง
มันกินพื้นที่เหรอ
มันกินพื้นที่ในการใส่หม้อต้มอ่ะ
แล้วแล้วจริงๆแล้วไอ้ตรงนี้เราก็ไม่กินแล้ว
ใช่ ตรงนี้เราก็ไม่กินอยู่แล้ว
มันแก่
เดี๋ยวถ้าเราต้มหน่อเยอะๆอะ ถ้าเราไม่สับอัน ตรงปลายมันออก หรือว่าอันที่มันแข็งๆออกอ่ะ มันจะเปลืองพื้นที่ ทำให้เราต้มหน่อได้ไม่เยอะ
อืม อืม
อ่า
เปลืองพลังงานของความร้อนด้วย
เปลืองพลังงานความร้อนด้วย
<laughs>
<laughs> เพราะเราไม่กินอยู่แล้วไง เนี่ยถ้าเป็นได้อย่างเงี้ยได้ยิ่งดี
โอเค
ความสุขของเจ้าแมวน้อยนะคะ เขาจะชอบนั่งผิงไฟนะคะ ใต้เตาไฟของเรานะคะ เพื่อรับความอบอุ่น เพราะว่าแมวจะเป็นสัตว์ขี้หนาวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีแมวนะคะ นั่งเฝ้าหม้อหน่อต้มให้กับเราเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราไปทำอย่างอื่นได้นะคะ เข้ายุคโควิดนะจ๊ะ หากินตามป่าตามดอยนะจ๊ะ กินหน่อต้มนะจ๊ะ หน่อต้มวนไป มีหน่อไร่อยู่ใกล้ๆสวน สบายเลยนะจ๊ะ ยุคโควิด จะกักตัวกี่วันเราก็ไม่กลัว นี่ มีหน่อต้มแล้วมีแกง แกงหน่อด้วย นี่ แกงหน่อแสนอร่อยนะคะ นี่ กินหน่อวนไป นี่ แกงหน่อนะคะ แกงหน่อไร่ ต้มหน่อไร่นะคะ กินหน่อวนไปงานนี้ จะกักตัวอีกกี่วัน ถ้าหน่อยังไม่หมด เราก็ยังมีอาหารกินตลอดนะคะ สำหรับคลิปนี้ไหมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปหน้าไหมจะมีสาระอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับไหมด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ